ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงแม้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปช้านานแล้ว แต่หลักธรรมคำสอนของท่าน ยังอยู่ดุจแสงเทียนส่องธรรม ส่องทางในการดำรงชีวิต แก่ทุกสรรพสัตว์สรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ดวงจิตที่เห็นธรรม จะมีดวงธรรม ปรากฏ ทุกอย่าง เมื่อมีสมมุติ ก็จะต้องมีวิมุตติ ครับ ผมก็ยังอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ตอนนี้ผมก็ยังปฏิบัติธรรมอยู่ที่เขาวังเนียง ดูจิตดูใจตัวเองเหมือนเดิม เหมือนทุกทีที่เคยมา หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมวันนี้ผมมาทั้งชุดสีชมพูหวานแหวว เพราะผมไม่ค่อยติดกับสมมุติ ไม่ติดกับรูปแบบสมมุติ สมัยตอนที่ผมบวชอยู่ในสมมุติสงฆ์บวชเป็นพระ ผมก็เคยหลงไหลในจีวร เคยหลงไหลในจีวร ถ้าไม่ได้จีวรยี่ห้อดีๆขึ้นเทศ ก็ไม่ค่อยมั่นใจขาดความมั่นใจ วันนี้ห่มจีวรแพร ห่มจีวรซันโซไรจีวรมิสลิน พอผมศึกษาในครั้งพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลพระที่หลงไหลในจีวร จิตหลงไหลในจีวรสุดท้ายไปเกิดได้แค่ตัวเล็ม เกาะตามชายจีวร มันจบที่จิตสุดท้าย ในครั้งพุทธกาลผ้าหายาก เขาจะเอาผ้าห่อศพนั่นแหละมาทำเป็นจีวร ให้พระได้นุ่งห่มกัน ผ้าหายากมาก ผมก็เลยเอาสูตรนี้นั่นแหละ มาปฏิบัติไม่ยึดติดในจีวร ห่มจีวรห่มเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าแต่ละอย่างแต่ละตัวผมจะพิจารณาว่ามันคือผ้าห่อศพผ้าห่อศพ พิจารณาแบบนี้มาหลายปีแล้วไม่ได้เพิ่งพิจารณา พิจารณาว่าผ้าห่อศพผ้าห่อศพ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรกับจีวรกับเสื้อผ้า รูปแบบเครื่องนุ่งห่ม ต่างๆนานา เพราะทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติ กลัวจิตไปเป็นตัวเล็มเกาะตามชายเสื้อผ้าอีก วันนี้ผมก็เพิ่งกลับมาจากงานแต่งงาน เลยแต่งตัวแบบนี้ ดำรงชีวิตแบบฆราวาสปกติ ไปเที่ยวกับครอบครัวปกติ ถึงเวลามาปฏิบัติก็มาปฏิบัติ ละวางได้ ไม่หลงไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร อยู่กับอารมณ์จิตอารมณ์ใจปัจจุบัน ดูจิตดูใจตัวเองเป็นหลัก ทุกอย่างรูปแบบ พิจารณาว่าเป็นผ้าห่อศพนะครับ วันก่อนหลานสาวจะไปประกวด นางงาม วันภาษาไทย ผมก็ไปเช่าชุดกับแฟน ให้หลานสาวโอ้โหชุดตัวเล็กนิดเดียวผ้าห่อศพ ตัวละ500 บาท ปรากฏว่าช่วงเย็นหลานสาวก็กินมาม่าก็เลยอ้วกมั่ง อ้วกแตกสารพัด ไม่สามารถไปประกวดได้ เขาคืนค่าชุดให้400 บาทเขาเอา100 บาท นั่นแหละครับ แฟนผมตอนที่ไปเช่าชุดแฟนผมต่อว่า500นี่ลดได้อีกไหม เขาบอกว่า เต็มสูบแล้วลดไม่ได้แล้ว โอ้โห ผ้าห่อศพตัวเล็กนิดเดียว บอกเต็มสูบแล้ว ผมก็เดินปัญญาว่าโอ้ แค่ผ้าห่อศพ ให้คนเช่าไม่รู้เท่าไหร่กำไรไม่รู้เท่าไหร่แล้วแค่นี้ลดไม่ได้โอ้โหสุดยอด ยอมรับเลยครับ นี่ครับเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรกับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม มันก็เป็นเพียงผ้าห่อศพดีๆนี่เอง จะมีราคา ถูกแพง เราก็ใส่ได้แค่ตัวเดียวใส่สองตัวแล้วก็ร้อนอีก เรานุ่งห่มเพื่อปกปิด ถ้าตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อปกปิดอวัยวะที่มันทำให้เกิดความน่าละอาย เรานุ่งห่มเพื่อปกปิดอย่างนั้นจริงๆเพื่อบำบัดความร้อนเพื่อบำบัดความหนาว เพื่อป้องกัน เหงื่อที่ออกจากเหงื่อคุม แดดลมหนาว ไม่หรอกครับ อีกเหตุผลหนึ่ง คือช่วงนี้ ผมกำลังศึกษาประวัติของหลวงปู่สวง ซึ่งเป็นพระระดับพระอริยะพระอรหันต์เหมือนกัน ท่านเป็นพระที่ว่าอยู่เหนือสมมุติ อยู่ไม่ยึดติด อะไรสักอย่าง อยู่เหนือสมมุติ เป็นพระที่ว่าไม่สนใจแม้กระทั่งชื่อเขาเรียกว่าสวงก็คือสวง ไม่สนใจ เป็นพระทางอีสาน ไม่ธรรมดา พระรูปนี้ เป็นพระที่ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับโยม ไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับชีวิตของปุถุชน เพราะถือว่าชีวิตของปุถุชนเป็นชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยกิเลส ซึ่งไม่น่ายุ่งด้วยเลย หลวงปู่สวง เป็นพระที่อยู่เหนือสมมุติจริงๆ ถ้าคนไม่เข้าใจคิดว่าท่านเป็นฤาษีชีไพรชีพราหมณ์ เพราะว่าท่านเป็นจะกินก็ได้ไม่กินก็ได้ จะนอนก็ได้ไม่นอนก็ได้ อยู่แบบสมถะมาก เป็นพระที่ไม่สะสมอะไร มีอะไรก็จะเผาหมดเลย จุดไฟเผาหมดเลย ไม่สะสม ไม่ยึดมั่นเป็นเจ้าของอะไรสักอย่าง เป็นพระที่มีอายุยืนยาว เป็นพระที่ถ้าคนไม่เข้าใจ อาจจะไปลบหลู่ได้ ไปปรามาสได้ เข้าตัวเขาเอง เป็นพระที่นั่งฉันข้าวก็ไม่มีความสำรวม บางทีก็ตื่นมาน้ำลายยืด ขี้ตาเต็มตาก็ยังมี บางทีนั่งของลับโผล่มาก็มี บางทีท่านมีวิชาเอาดินมาอาบเป็นน้ำก็มี วันดีคืนดีนึกจะห่มจีวรก็ห่มจีวร นึกจะห่มผ้าขาวก็ห่มผ้าขาว นึกจะห่มชุดลายทหารก็ชุดลายทหาร นึกจะห่มผ้าแพรก็ผ้าแพร ไม่ยึดติดกับเครื่องนุ่งห่ม ผมเองก็เคยทำ วันดีนึกจะห่มจีวรยี่ห้อมิชลินก็มิชลิน ห่มผ้าแพรก็ผ้าแพร ห่มซันโซไลก็ซันโซไล นึกจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนมาก็ใส่ ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร เพราะว่าพิจารณาว่ามันคือผ้าห่อศพ ถ้าคนไม่เข้าใจไปปรามาสท่าน เข้าตัวเลย มีอันเป็นไปหนักเลย นั่นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่จิตใจท่านเปี่ยมล้นไปด้วยเมตตา นั่นนะครับ หลวงปู่สวงผู้อยู่เหนือสมมุติ มันต้องมีสมมุติก่อนจึงมีวิมุตติ นั่นแหละครับ กว่าจะได้เป็นจิตวิมุตติ เป็นจิตหลุดพ้น เป็นพระอรหันต์ได้ มันต้องอาศัยวิริยะความเพียรค่อนข้างมาก ความเพียรอันยิ่งใหญ่ ความเพียรที่ต่อเนื่อง เป็นสิ่งสำคัญ กาลเวลามันกลืนกินชีวิตของมนุษย์ไปนักต่อนักแล้ว มนุษย์เรานี้ไม่มีโอกาสแก้ตัวเลย มนุษย์เราค้นหาในสิ่งที่เราต้องทิ้งในวันที่เราต้องจาก และสุดท้ายแล้ว ทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติของโลกหมดเลย คืนกลับสู่ธรรมชาติดังเดิมหมดเลย